สวัสดีครับ ผม Phaisan นะครับ วันนี้เรามาที่จังหวัดชลบุรีนะครับ เราจะไปดูของมือสองที่เขาขายอยู่ที่ อ่าเขาเรียกตลาดตรงนี้เขาเรียกตลาดนินจานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่า วันนี้เขามีของอะไรใหม่ ๆ มาขายกันบ้างครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในตลาดกันเลยครับ ไปครับ ครับ เราก็เดินลัดตลาดเลย ขออนุญาตลัดหน่อยนะครับ นี่ครับ ครับ ตรงนี้เป็นตลาดมือสองนะครับ มือสองนะครับเขามีของขายเกือบทุกอย่างนะครับ ที่เป็นมือสองนะครับ ตลาดใหญ่มากๆข้างในนู่นนะครับเห็นไหมครับ และตลาดนี้ก็คือ
เดี๋ยวเนาะ
อ่าสามารถที่จะ
ไป
อ่าขี่รถ
ไป
จักรยานยนต์เข้าไปภายในตลาดได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มีอะไรมาขาย
อ๋อเดิมๆครับไม่มี
เดิมๆนะ อ่า ที่เพิ่มขึ้นมาคือนี่ของกินนะ
เพิ่มคือพวกย่างครับปิ้งย่างครับของเขาไว้สอง
อ่าปิ้งย่างปิ้งย่างเหรอ
มีเบคอนมี
อ่า ครับครับ
ตุ๋นเนื้อตุ๋นครับ
อ่า
มีเนื้อตุ๋น
เอามอเตอร์ไซค์มาขายด้วยเหรอ
โอ้โห เครื่องมือทำหากินครับ
<laughs> อ๋อ ตัวนี้เครื่องมือทำมาหากินนะครับ
ครับผม
อ่า ครับ และที่ผ่านมาสองสามอาทิตย์ก่อนที่ฝนตกเช้าๆเป็นไง
ก็
มันได้ขายกันดิ
ก็ขายเหมือนเดิมครับแต่ว่าก็อาจจะลดของแค่ในร่มก็พอฮะ
ขายเหมือนเดิมใช่ไหม อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อโอเคอ่าเดี๋ยวผมขอเดินให้ดูข้างในหน่อยนะครับครับ
ขายประจำ ครับ
ไปครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ เอ่อตลาดนี้ ใหญ่มากๆเลยนะครับนู่นเห็นไหมครับ นะครับ ผมไม่ได้มาหลายอาทิตย์แล้วนะครับ ก็วันนี้มาดูสักหน่อย นะครับ อ๋อ เห็นไหมครับ ตรงนี้ เป็นมือสองทั้งหมดนะครับ นี่ มีเป็นพวกเคสด้วยนะอืม อันนี้ผมเห็นมีเป็นแผ่นดีวีดีด้วยเนี่ย
ใช่
นะครับ เมื่อก่อนฮิตกันมากเลยนะอืม
เพื่อ ถ้วยสวย
ถ้วยสวยนี่ถ้วยญี่ปุ่นเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
อืม
เนี่ย
โอ้พวกหนังเลยนะ
ไม่แตก
เป็นเซรามิกเนาะ
ใช่ครับ
เออ
ยี่ห้อ
สวยเลย
ไปสิบห้าบาทเอง
นะครับนี่สินค้าจากญี่ปุ่นปะ
ใช่ครับ
นำเข้าจากญี่ปุ่นเนาะอ่า เป็นมือสองจากญี่ปุ่นเนาะ
ขายไป
ขายใบละเท่าไหร่ครับอย่างเนี้ย
ห้าบาทครับ
ห้าบาทเอง
สิบห้า
สิบห้าบาทอ๋อสิบห้าบาทโอ้น่าใช้นะ สวยเนื้อแกร่งด้วยนะครับ
ใหม่
เนี่ย ใหม่กิ๊กเลยนะครับ โอ้มีหลายอย่าง
เออ
นะครับ มีหลายอย่าง และพวก ดีวีดีนี่ขายยังไง แต่ละเรื่องเหรอ
แผ่นสิบบาทมันเป็นเพลง
อ๋ออ๋อเป็นเพลงเนาะอ๋ออ๋ออ๋อ ครับ นี่ก็มีขายเห็นไหมครับนี่
ครับ
ครับ นะครับ เคสนี่ก็มี
นี่หมดหมด
รีโมทก็มีนะรีโมทก็มีนะครับเนี่ย หลายอย่างเลยนะครับ เนี่ย เสื้อผ้าด้วยเนาะ เสื้อผ้าตรงนู้นก็มีนะครับ ตั้งร้านตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมเนี่ย
มาเมื่อคืนนี่แหละ
มาเมื่อคืนตีสองกว่าเนาะมาตีสองกว่าเขาก็มาตั้งร้านกันแล้วครับ ครับอ๋อโอเคขอให้ขายดีครับ ครับ ด้านข้างมีเป็นแว่นนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แว่น ครับสวัสดีครับ นี่เป็นแว่นสายตาเนาะ
ค่ะ
แว่นกันแดดด้วย
กันแดดด้วยค่ะ
โอ้หลากสไตล์เลยครับนี่เยอะแยะเลยเนี่ยคุณพี่เขาก็นั่งขายกันแบบสบายๆเลย ครับ อ๋ออันนี้เป็นกระเป๋าเนาะ กระเป๋า กระเป๋าแฟชั่นครับนี่ ตัวนี้ก็เป็นเสื้อ เสื้อผ้าเนาะเสื้อผ้า <laughs> ครับนี่ อ๋อตรงนี้เต็มเลยนี่ครับเขาเสื้อผ้าเขาสวยๆนะ ครับ เขาขายไม่แพงด้วยนะครับอย่างอย่างอย่างนี้ขายตัวละเท่าไหร่เนาะ แปดสิบบาทนะแปดสิบบาทนะครับ นี่ มีเป็นแบรนด์ก็มีนะครับเนี่ยเป็นแบรนด์ก็มีนะครับ ครับก็เดี๋ยวเราจะ เข้าไปดูข้างในเองหน่อย นะครับ โอ้อันนี้มีวอด้วยนะเป็นวอสีแดงครับ คลื่นประชาชน ซี บี สองสี่ห้าครับอันนี้ นะครับ ปากกาก็มีนะครับนี่ มีหลายอย่างนะครับ เนี่ย ผมเห็นมีเครื่องมือช่างด้วยนะ ครับ อันนี้เป็นสว่านมือนะ ครับ ป้าย ครับนี่
หลายตัวเลย
เยอะมากมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นตลาดเธอข้างในเข้าไปนู่นเลยนะครับ วันนี้คนเยอะครับ คนเยอะมากวันนี้นะครับ น่าสนใจร้านนี้มีรองเท้า มีรองเท้ามือสอง รองเท้ากระเป๋าหมวกมีหมดเลยนะครับ เสื้อผ้าด้วย เนาะ อ๋อ
พัดไปเลย
ครับ
พักไปหนึ่ง พักไป ฟังสามรอบแล้วเนี่ย
อ๋อตรงนี้เป็น ยีนมือสองครับนี่เป็น ร้านนี้ผมไม่เคยเห็น ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับ สวัสดีครับอ๋ออันนี้เป็นยีนแบรนด์มือสองเนาะ
ครับ
อ๋อ อ๋อ ไม่ต้องไปถึงสระแก้วโรงเกลือสระแก้วนะ
รถไฟ
มาที่มาตรงนี้ได้เลย
ตรงนี้เลย
ตรงนี้เรียกตลาดอะไรนะ
ตลาดนินจา
ตลาดนินจา มีวันไหนบ้างครับเนี่ย
ศุกร์เสาร์เช้าจ้ะ
ศุกร์เสาร์เช้านะอ๋อ
ถึงก็คือหกเช้าถึงก็คือ
ถึงกลางคืนนะครับอ๋อเสื้อผ้านี่ก็
เช้าเดี๋ยวไว้สายแล้วเก้า
ครับ
สิบโมงก็เก็บ
อ๋อแล้วขายราคาตามนี้เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โห นะครับ ถูกมากๆเลยครับเนี่ยไม่ต้องขับรถไกลด้วย
ซักแล้วด้วย
อืม ซักเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ๋อใครที่ชอบ ยีนแบรนด์นะครับ ก็มาเลือกดูได้นะครับ มีทั้งของ สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะครับ เห็นไหมครับนี่ ผมจะให้ดูข้างในหน่อย เห็นไหมครับนี่
จ้าเข้ามาเลย
นี่นี่นี่
มีได้ทุกไซส์เลยจ้ะ
นี่ทุกไซส์เลยเห็นไหมครับนี่
มีแบรนด์
นี่ นะครับนี่ทั้งนี้โทษเลยนี่ครับ ราคาตามนี้ครับ
ป้าย
ตามป้ายนี่เลย
ซักตรงนี้
อ๋อ ทั้งซักทั้งรีดเรียบร้อยแล้วนะ
ร้อยพร้อมใส่
อื มนะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ก็
ร้อยห้าสิบเอซี
ขาย ครับ ครับนี่ เห็นไหมครับ สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้วันนี้มีของใหม่ๆมาลงเยอะนะครับนี่นะครับ
เอามาเมื่อวานเยอะกว่า
เมื่อวานเยอะกว่านี้ด้วยใช่ไหมอ๋อ
พอขายใช่
นี่นะครับ โอ้
ถ้าร้านนี้ซักรีด
เป็น ซักรีดด้วยนะเออ
มือสองก็จริงแต่คัดเกรด
ครับแต่คัดเกรดเลยนะครับ นี่มีเป็นยีนแบบนี้ก็มีครับเนี่ย นี่ครับ ตามสไตล์ วัยรุ่นวัยเก๋ามีหมดเนาะ <laughs> มีทุกวัยเลยนะครับนี่
ทุก ไป เดี๋ยวยิ่งยิ่งตุลาจะยิ่งฝนหมดจะยิ่ง
อ๋อครับครับ
เยอะ ของเราฤดูกาล
อ๋อเดี๋ยวให้หมดฝนหน่อยจะขายดีกว่านี้นะเพราะคนเยอะนะ
แล้วก็จะขายของตามฤดูกาล
อ๋อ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 
หน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาว
อ๋อ โอ้ดีมากเลยครับที่เขาเรียกตลาดนินจานะครับอ่าตลาดนินจาครับ
ร้านนี้อยู่หลังต้มเลือดหมูตลาดติดถนนใหญ่
อ๋อ ครับ ติดถนนใหญ่ตรงนี้นะครับอ่าครับขอบคุณมากครับ
ทะเล ค่ะ
ครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูร้านนี้เขาหน่อย โอ้ร้านนี้ก็มีขาย หลายอย่างเหมือนกันครับนี่ หลายอย่างเลยครับเนี่ย นะครับ ต้องมาเลือกนะครับ ว่าเราต้องการอะไรนะครับ ก็ต้องมาเลือกเอานะครับ ผมเห็นมีไมค์ด้วยนะนี่มีไมค์ร้องเพลง นะครับ ครับ ครับส่วนตรงนี้ก็เป็นพวกเครื่องชาร์จนะครับ พวกอะแดปเตอร์อะไรต่างๆนะครับ มีรอกตกปลาด้วยนะผมเห็นนะครับนี่ นะครับ รอกตกปลาก็มีนะครับนี่เนี่ยผมให้ดูเห็นไหมครับนี่ นี่รอกตกปลานะครับ ครับก็ ผมคิดว่าก็เราต้องเลือกดูนะครับ ตามสภาพอันไหนเราชอบก็เอาไปกันนะครับ อ๋อครับเนี่ยอย่าง ที่ชาร์จเห็นไหมครับที่ชาร์จ โอ้เยอะนะครับ รองเท้าก็มีนะครับนี่ หูฟัง หูฟังก็มีครับนี่หูฟังให้ดู เห็นไหมครับ หูฟัง ครับ รองเท้า
ต่ออะไร
มีหมดโอ้นะครับ
เราพูดเรามา
ออกคลาซออู้
มีไหม
อ๋อร้านนี้มี
ใส่แบบใส่ผัก
ให้ดูครับขอดูหน่อยอันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย ซอใช่ไหม
อ๋อ
ซอเหรอ
อู้
อ๋อ ซอไม่ขยันด้วยเหรอนี่
เขา
ซอไม่ขยันซออู้เนาะ อ๋อเขาขายเท่าไหร่นะอันนี้
เอ่อสี่ร้อย
เหรอ สี่ร้อยบาทนะครับซอซอครับ
มีคุยด้วย
ก็มีซอนะครับนี่
คุย
อ๋อมีคุยด้วยนะครับ อืม
เอาไว้ตีได้เนาะ
คุยนะ โอเค
อันนี้เท่าไหร่อะคะ ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทคุยห้าสิบบาทนะครับซอนี่สี่ร้อยบาทครับซอครับ
ห้าสิบบาท
อ๋ออันนี้เป็นอะไรมอเตอร์ไซค์นะครับนี่อะไรมอเตอร์ไซค์ครับมีหลายรุ่นนะครับ
เย็น
ครับ
ต่อสู้ไหมครับเฮีย
ครับ มีท่อด้วยนะ
รูปไรอยู่แบบพี่
ท่อตรงโน้นมีท่อมีโช้คนะครับนี่
เยี่ยม ไทย ลูกค้ามา
นะครับล้อแบบแบบแบบนี้นี่มีล้อ
เดี๋ยวมา
พร้อมดุมเบรกเลยนะครับนี่
มามันมามันมาพรุ่งนี้วันจันทร์เนี่ย
ครับ
เขาอยู่ตรง
ครับและอันนี้เป็นอะไหล่มอเตอร์ไซค์นะครับ
ให้ให้สั่งไม่สั่ง
มีท่อ
เดี๋ยว
ครับมีท่อมีโช้ค นะครับมีจานเบรกมี กระจกมองข้างนะครับ โอ้ครับผมเห็นด้านหลังเขามีเบาะด้วยนะเห็นไหมครับโน่นโน่น นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะเอ่อต้องการอะไรนะครับก็ต้องมาเดินดูนะครับแถวๆนี้ครับ ครับอันนี้ก็เป็นร้านเสื้อผ้าครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอันนี้ขายตัวละเท่าไหร่ครับอย่างเนี้ย
ตัวละสิบบาทจ้ะ
สิบบาทครับ
สิบบาท
สิบบาทสิบบาทฟังไม่ผิดนะครับ ทุกท่าน
ชุดยาว
อ่าคุณพี่เขาขายสิบบาทนะครับสิบบาททุกตัวมาเลือกกันได้นะครับมีทั้งเสื้อมีทั้งกางเกงนะครับอย่างที่ผมเดี๋ยว ลองเลือกให้ดูนะครับนี่ อันนี้เป็นกางเกงกางเกงยีนนะครับอันนี้เป็นอะไร
บาท เนี่ย เอง
โอ้
สิบบาท
สีสวย
<laughs>
เจี๊ยบจ้าบเลยนะครับนี่สิบบาทเหมือนกันนะครับนี่ นะครับ ที่มือนี่ก็สิบบาท
เอออันนั้นก็สิบบาทหมด
ใช่ไหม
ใส่เอาไว้ใส่ของ
อ๋อ เออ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 อันนี้น่าสนใจเป็น
ก็ใส่ตังค์ แล้วใส่ตังค์ใส่อะไรได้
เออเป็นเป็นเสื้อคลุมใช่ไหมครับ
เออ เพื่อธรรมดา
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาไหมก็
ครับ
สวมไว้ใส่ของได้เยอะ
เอาไปที่เอาดิอยากได้เอาไปเลย
เอาสิบบาท
สิบบาทสิบบาทนี่หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับเนี่ย นะครับ นะครับคุณพี่เขาเลือกได้เพียบเลย ได้กี่ตัวครับเนี่ย <laughs> สองสามตัวเลยนะครับเนี่ย
อ่าพอดีไม่มีตังค์เศษเลย
อ่า อ่าครับเขาก็ได้มาแล้วครับนี่ นะครับ
เอาไว้สวมมีกระเป๋าเยอะชอบ
เออดีนะครับนี่ นะครับ แสดงว่าขายดีไหมคะ นะครับนี่ ครับไปเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในอีกหน่อยนะครับเมื่อกี้ก็ไปดูร้านเสื้อผ้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จิปาถะนะครับเนี่ย มีหลายอย่างเลยนะครับ กระติกก็มีครับเนี่ยกระติก นี่เป็นนะ อันนี้เป็นอะไรกระทะนะเป็นกระทะ อันนี้เป็นกระติกครับนี่ เออมีหลายอย่างเลยนะครับนี่ถ้าเขาเลือกกันอยู่ ครับ
แกะกล่องแกะกล่องเลยนะ
เออ นะครับของใหม่นะครับนี่แกะกล่องเลยนะครับเนี่ย
แล้วแต่ราคา
เออครับเนี่ย นะ
อืม
มีหลายอย่างเลยตรงนี้เห็นมีหมวกด้วยนะ หมวกก็มีนี่ หมวกกันแดดครับเนี่ย มีหมวกกันแดดครับเนี่ย อ่า โอ้ก็มีของหลากหลายจริงๆนะครับ ดูด้วยครับร้านนี้ขายดีเห็นไหมครับเขาเลือกกัน นะครับลูกค้ามายืนเลือกกันเต็มเลยนะครับเนี่ย ครับ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีหลายอย่างนะครับคล้ายๆกันนะครับร้านเดียวกัน ก็จะเป็นตรงนี้ก็จะเป็นไฟ ไฟตรงนี้น่าจะเป็นดาวไลท์นะสำหรับส่องสินค้าส่องป้ายส่อง รูปได้นะครับนี่ นะครับนี่ อ๋อ กระเป๋าก็มีใช่ไหม อ่าแล้วก็ ตรงนี้ก็ คนที่เป็นช่างนะครับ ช่างอิเล็กทรอนิกส์ อะไรก็นี่มีครับมีเครื่องมือสำหรับเชื่อมนะครับ
สวยเป่านี่ก็สวย
อืม
เรือ
โอ้มีหลายอย่างเลยนะครับอันนี้ไม่แน่ใจ มันเป็นอะไร นะ
ไอ้ไอ้
เสียบย่างบาร์บีคิวป่ะเนี่ย น่าจะใช่นะอ่า ครับ อันนี้อะไร อันนี้ไม่แน่ใจ นะครับมันคืออะไร นะครับน่าจะเป็นบล็อก บล็อกอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับนี่ ครับ ถ้าผมเห็นมีคล้ายๆหมวกกันน็อกครับใช่ด้วยครับหมวกกันน็อกครับ หมวกกันน็อกถุงมือนะครับ สำหรับ
เสียง
คนที่สี่ขี่มอเตอร์ไซค์ขี่บิ๊กไบค์อะไรต่างๆนะครับ โอ้ร้านนี้มีหลายอย่างครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูร้านข้างหน้าอีกหน่อย ร้านข้างหน้า และข้างหน้าจะมีอะไรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดู นะครับร้านนี้ เป็นอะไรเอ่ย เป็น ม้วนยางคล้ายๆกับสายเทปอะไรต่างๆนะครับไม่แน่ใจนะครับ
ใช่ใช่ต่อไป
เป็นพวกเชือกนะครับเชือกนะครับ ครับแล้วก็ ร้านนี้ นะครับก็มีหลายอย่างเลยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย หลายอย่างเลย ครับ ครับแดดอาจจะแรงไปหน่อยนะครับก็ดูไม่ค่อยชัดนะครับพี่ ครับเดี๋ยวก็เรามาดูร้านตรงนี้หน่อยนะครับ ครับเรามาดูร้านตรงนี้โอ้เขาขาย หม้อใหญ่ลูกเริ่มเทิมเลยครับนี่
ใหญ่
โอ้ นะครับเปิดดูที่ข้างในมีอะไร ลูกใหญ่มากเจอเสื้อให้นี่
ใหญ่มาก
ครับ ใหญ่มากเลยนะครับเห็นไหมครับนี่กระทะ
ร้าน ร้านขายของ
ใบนี้อะไรเนี่ย
ทั้งกระทะ นะครับอันนี้เป็นของใช้ในครัวเรือนนะครับนี่ใหญ่ๆเลย
ใหญ่
นะครับอย่างใหญ่เลยนะครับนี่
เยอะนะ
มีทั้งหม้อมีทั้งด้านนู้นมีอะไร อ๋อ อันนี้เป็นภาชนะสำหรับไว้ตักครับนี่ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นสำหรับที่ทอด
ชอบ
นะครับ แล้วก็กระทะใหญ่นะครับ โอ้เต็มเลยครับ ครับอันนี้เป็นมือสองเหมือนกันนะครับมือสองทั้งหมดเลยนะ
ที่เขาเปิดร้านขายของใหญ่
อืมนะครับดูนะครับ ตลาดใหญ่ไปถึงนู้นเลยเห็นไหมครับนี่ โอ้ ครับตลาดใหญ่มาก นะครับ ใหญ่มากๆเลยนะครับเดินเมื่อยนะครับถ้าเดินให้รอบตลาดนี้นะครับผมคิดว่าเมื่อยแน่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นภาชนะสำหรับ ใส่น้ำใส่อาหารอะไรต่างๆนะครับมีเยอะ เยอะจริงๆครับนี่
สแตนเลสนะ
เออเป็นชุดสแตนเลสด้วยนะครับนี่ ครับเห็นมีตะแกรงมีอะไรด้วยนะครับนี่ โอ้เยอะมากๆครับบาย ครับ ร้านนี้ก็เป็นเป็นอะไรนะครับเป็นเป็นอะไรเครื่องไฟฟ้า
ไม่ต้องทีนึง ยกโต๊ะยกอะไรไป
อันนี้น่าจะเป็น
แล้วงี้ก็เอาวาง
หุ้นเครื่องเจียร์หรือสว่านนะครับ
ไว้อันหนึ่งอะ
บริเวณนี้
เอา
นะครับ
แล้วก็วางเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ได้
อ๋อ
ได้
มีหลายอย่าง นะครับ นะครับเครื่องมือช่างกับร้านนี้ มีหลายอย่างมากๆอันนี้เป็นกาสเปรย์สีเนาะ
ครับผม
กาสำหรับสเปรย์สีอ่า
ยาพุทธิ ครับผม
ครับมีโดรนด้วย มีโดรนด้วยเห็นไหมครับ โดรน ครับ หมวกกันน็อกด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีหมวกกันน็อกด้วยหมวกกันน็อกใบนี้ขายเท่าไหร่
สี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาท
ครับผมถูกเลย
<laughs> เออ
ขายเอาแบบคุ้มไปเลย
ไม่ เหรอเออโอ้ นะครับ
ขายแบบไม่อยากผมกลับบ้าน
คนพี่เขาขายถูกมากๆเลยนะครับไม่น่าเชื่อนะครับ
ครับ
หมวกกันน็อกที่ไหนครับสี่สิบบาทนะครับอ่า
ที่นี่เลยค่ะ
ครับ นะครับ
ขายถูกว่า
เออขายถูกมากเลยนะครับเครื่องมือช่างนะครับมีหลายอย่างร้านนี้นะครับ ครับ หักมุมด้วยนะครับมีเสื้อผ้าด้วยนะตรงนี้เป็นกางเกงมือสองด้วยอ่ากางเกงมือสองเสื้อนะครับ
บาทนะคะ
ยี่สิบบาท นะครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับเราก็มาเจออีกร้านหนึ่งนี้ครับเป็น ของมือสองเหมือนกันนะครับนี่มีโมเดลโอ้กระทิงเห็นไหมครับสวยไหมครับนี่กระทิง นะครับเป็นโมเดลกระทิงนะ อ่าครับ
ได้นะ
ในนี้ก็จะมี
ไปหา
ครับ ปากกาหลายอย่างหลายรุ่นนะครับ เลือกดูเอา นะครับ ตรงนี้เป็นกระบะพระเครื่องนะครับ แล้วก็ แว่นตา นะครับมีแว่น ครับนี่ แล้วก็นาฬิกาครับนาฬิกา นะครับของในตู้นี่ก็จะมีเป็น ของ ของเป็นของเก่านะครับของเก่าครับนำมาขายครับ แว่นตานะครับ ครับตรงนี้ก็เป็น นาฬิกาเก่านะครับ แต่แต่ก็ยังใช้ได้นะครับยังใช้ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็น เขาเรียกไวโอลินนะครับไวโอลินตัวนี้ สวยงามมากๆเลยนะครับนี่ นะครับ เขาก็ มาตั้งบูธเล็กๆแบบนี้ขายนะครับนี่ครับอยู่ที่ตลาดนินจานะครับชลบุรีครับ ครับร้านตรงนี้เป็น มีอ่างซิงค์ด้วยครับ มีเป็นอ่างซิงค์ นะครับแล้วก็ มีเป็นเครื่องมือช่างนะครับนี่ ครับ เป็นน่าจะเป็นเครื่องขัดนะครับเป็นสว่านเครื่องเจียร์ นะครับสว่านนะครับ เครื่องเจาะปูนนะครับนี่ นะครับแล้วก็มีประแจ นะครับตัดเหล็กต่างๆนะครับ โชค นะครับ บริเวณตรงนั้นก็จะเป็นกระทะเนาะกระทะครับ
รุ่นเลยครับมีคน ยอหกบาทรุ่นเลย จบแบบเป็นยองสิบบาททุกรุ่นเลยครับ ที่จบแบบเป็นยอง ทุกรุ่นเลยครับมีแบบเป็นยอง
แต่ไม่ได้ใส่ตลอดหรอกนานๆได้ใส่
โจรโจร
อะไรเนี่ย
ครับก็จะมีถึงโซนฝั่งนู้นเลยนะครับแต่ เราคงเดินไปไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเราจะเดินออกมาทางด้านฝั่งนี้นะครับ ออกมาฝั่งนี้นะครับ
ต้องมาวันศุกร์ครับวันศุกร์เยอะหน่อย
เช้านี้ เช้านี้อากาศร้อนมากเลยนะครับนี่ <laughs>
ได้
ไปครับเดี๋ยวเราเดินไปดูฝั่งนี้กันอีกหน่อยนะครับ เดินไปดูฝั่งนี้กันอีกหน่อย นะครับ ก็จะมีเยอะ มากๆนะครับนี่ ครับร้านนี้ ที่สะดุดตาก็คือมีโอ่งด้วยครับมีโอ่งมังกรด้วยฮะลูกนี้น่าจะเป็นของแท้ด้วยนะ
โคตรเท่เลยสมัย
ครับจากราชบุรีครับนี่
เด็ก
นะครับ
เด็กปี
นะครับโอ่ง แล้วใบนี้เขาขายเท่าไหร่ไม่รู้
ใบนี้ขายอยู่สามร้อย
สามร้อยนะครับ
ใบนู้นขายอยู่แปดร้อย
อ๋อใบรุด
แปดร้อย
ใบรุดเก่าหน่อยนะครับนี่ตัวนี้แปดร้อย นะครับ อ่าโอ่งก็มีขายเห็นไหมครับไม่ต้องไปถึงราชบุรีครับนี่ ที่นี่ก็มีโอ่งมังกรนะครับนี่ ครับ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นของอิปาถะทั่วๆไปนะครับ
แล้วพอไปนะเขา นะเขาก็มองนะ
มีหลายอย่าง
ถามว่าไปเอามาจากไหน
นะครับ อยู่ที่ว่าเราต้องการ
แต่แต่
จะซื้ออะไรนะครับ
สตาร์ทอย่างมัน
สายเข็มขัดก็มีเห็นไหมครับนี่สายเข็มขัดนะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับ
แล้วปู่เขาเท่าไหร่
ตรงนี้เขาเรียกอะไร เรียกกระโถนใช่ไหม
แต่ว่า
นะครับใครทราบบอกมาด้วยนะครับ
เออถ้า ถ้าชอบเรียนแต่ว่า
อ่าพวกรีโมทพวกอะไรนะครับนี่เต็มเลยนะครับ เยอะมาก นะครับเห็นไหมครับ ตลาดนี่ยาวไปถึงนู้นเลยนะครับยาวไปถึงนู้นเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ เป็นกระถางไม่แน่ใจว่าเป็นกระถางอะไรกระถาง กระถางวัว
กอบัว
อ๋อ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 ครับนี่
งานเก่า
งานเก่านะครับเป็นของโบราณครับนี่ใบโน้ตด้วยครับนี่
ของวัวครับ
อ๋อ
แล้วก็เป็นไม้หลักไม้
อันนี้เป็นลังไม้เนาะ
ครับ
อ๋อใส่เครื่องเพชรเครื่องพลอยนะ
โอ้ ครับ
ใช่โอ้โหสวย
งานวาดครับ
สวยมากๆเลยอืมอืม งาน handmade ด้วยเห็นไหมครับนี่ นะครับ
ได้ติดต่อออฟฟิศได้เลยครับ
ใครสนใจมาที่ตลาดนินจาได้เลยนะครับ
ครับ
ครับ
<laughs>
นะครับ
ครับ
โอเคนี่ครับหลายอย่างเลยนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็น ตุ๊กตานะครับตุ๊กตานี่เยอะมากเลยนะครับตุ๊กตานะครับ อ๋อส่วนร้านตรงนี้
โอ้
ก็มีหลายอย่าง นะครับนี่ นะครับมีเทปใสด้วยนะ เป็นม้วนยี่สิบบาทแล้วขายนะครับ ครับ
เทปทาน
แยกไว้แต่ละ มีหมดเลยนะครับนี่ ครับก็ไปดูตรงนี้เขาหน่อย นะครับ ตรงนี้ก็มีหลายอย่างนะครับนี่ อันนี้ก็เป็น ปลั๊ก สำหรับเครื่องเสียงต่างๆเลยนะครับมีเครื่องชาร์จ มีหูฟังมี นะครับ มีอะแดปเตอร์ชาร์จมีอะไร เต็มไปหมดเลยไปถึงนู่นเลยนะครับนี่ครับ ครับเขาบอกตลาดนี้มีตั้งแต่ อ่า เช้าวันศุกร์นะครับ จนถึง เที่ยงวันเสาร์นะครับ สองวันนี้เขาบอกคนจะเยอะมากเลยนะครับ ที่ตลาดแห่งนี้นะครับ นะครับ นะครับ ก็ น่ามาเดินเที่ยวเดิน เลือกหาเลือกซื้อกันได้นะครับ หลายอย่างเลยนะครับนี่ นะครับ นี่ ร้านนี้ก็จะมีของขาย เต็มไปหมดเลยนะครับ มี ประติมากรรมมีของเก่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นมีดเป็นซามูไรเป็นไฟ นะครับ ครับก็น่ามาเดินเที่ยวนะครับ ที่ตลาดแห่งนี้นะครับ มี ของ ขายหลากหลายเลยนะครับ นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของมือสองนะครับ ของมือสองทั้งหมดเลยครับ จากที่เห็นนี่นะครับ ครับ ครับย้ำอีกครั้งนะครับ ทุกท่าน ตลาดก็จะมีตั้งแต่
เออลุงเลี้ยง
เช้าวันศุกร์นะครับ จนถึงกลางคืนนะครับ แล้วก็เช้าวันเสาร์จนถึงเที่ยงวันนะครับ ของอีกวันนะครับ ที่ตลาดแห่งนี้นะครับ ครับย้ำอีกครั้งกันครับก็คือ ตลาดนินจานะครับ ที่จังหวัด ชลบุรีครับ